สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางน้องซีแกรมสู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องซีแกรมโพสต์เศร้าหลังสูญเสียย่าทวด FC ร่วมไว้อาลัยเนาะครับพี่น้อง กะล่าสุดนะครับพี่น้องนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละครับ นะครับผม ก็คือทางน้องซีแกรมเนาะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับ ผ่านเพจนะครับ ก็คือซีแกรมโตเกียวมิวสิคนะครับพี่น้อง ก็เป็นรูปนะครับ เป็นสติกเกอร์ เป็นอีโมจินะครับ ฮ้องไห้นะครับ นะครับผม แล้วก็เป็นการแชร์โพสต์นะครับ เป็นโพสต์ของทางกลุ่มบ้านฮักนะครับ น้องซีแกรมแฟมิลี่นะครับ ซึ่งทางแอดมินเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า สิ้นแสงประทีปนำชัย สิ้นแล้วร่มโพธิ์ร่มไทร ขอให้ย่าทวด สู่สัมปรายภพที่สุขกายสุขใจ อาลัยย่าทวดน้องซีแกรมนะครับ แล้วก็ลงท้ายนะครับ จากทีมแอดมินบ้านฮักแกรม วงเล็บแฟมิลี่ โตเกียวมิวสิคนะครับพี่น้อง ก็คือทางคุณย่านะครับ ทางคุณย่าของน้องซีแกรมนะครับ เพิ่นก็ได้จากไปนะครับพี่น้องนะครับ ก็ได้เสียแล้วนะครับ ทางแอดมินก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่น้องนะครับ นอกเหนืออื่นใดนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจให้ทางน้องซีแกรมนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทางน้องซีแกรมพร้อมนะครับ แล้วก็ขอร่วมไว้อาลัยนะครับ ให้กับทางย่าทวดของน้องซีแกรมด้วยนะครับ ที่ได้จากไปนะครับอย่างสงบนะครับผม ทางแอดมินก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ